สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันพุธที่สิบสี่นะครับอ่ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัด อ่าวันพุธนะครับอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับเอาผมนครตะลอนตลาดเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเห็นแรกๆนี่คือเห็ดเผาะนะครับเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเห็ดเผาะเท่ากันครับ นะครับอืมอันนี้คือเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเด้อ เห็ดเผาะฝ้ายนะครับเด้อเอา
เฮ็ดเฮ็ดพอไฟมาอันพูดวังหันมันสองร้อยพุ่นเด้
เอา อันนี้ คุณแม่นี่เป็นผู้ขายหรือผู้ซื้อครับนี่
ผู้ซื้อค่ะ
โอ้ผู้ซื้อผมนึกว่าผู้ขายได้นั่งทางผู้เนาะเป็นผู้ซื้อเด้อ เอานี่คุณแม่กำลังเลือกครับเป็นผู้ซื้อได้นี่ครับ
ว่าแม่นเห็ดอันที่มันดอกแหมลูกมันเป็นเอี้ยเลี่ย
มาพูดวังหันสองร้อยห้าสิบพูดนี่มันร้อยเดียวจ้า
บอกครับบอก อันนี้เป็นฮดพอฝ่ายเนาะ
จ้า
ร้อยเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ร้อยเดียวนะครับ
พูดก้อนสองร้อยห้าสิบพุ่นเด้อก่อน
แต่ก่อนสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้ร้อยเดียวว่าพอซื้อนะครับเด้อตลาด นัด วันพุธหนองพอกครับเป็นเห็ดเผาะฝ้ายเด้อนี่ ร้อยเดียวทั้งหมดเนาะ
จ้า
อันนี้เรื่องนี่หมายความว่าเลือกเอาหน่อยหน่อยๆบ่ครับหรือจังไหน
เรียกเอาหน่วยอ่อนเป็นอ่อนผู้น้อยอะนะ
โอ้อ่อนอ่อนแจ๋เบิ่งบ่
มันมัน คันได้คันได้เลือกมันกัน
เออถ้าแม่แม่นี่ชำนาญแน่นอนนี่เนาะแจ๋เบิ่งหูจัก <laughs> แน่นอน มีความชำนาญครับแต่แม่นผมผม
คือได้ไปเก็บพุ่นแหม
เออ แต่แม่นแต่แม่นนั่นผมผมหอบเลยแล้วผมบ่ฮู้จักเด้เนาะ
อันเรื่องคือจังเฮาได้ไปเก็บอยู่ดงแหมค่ะ
อืม โอ้ ซ้ำได้ไปเก็บอยู่ดง
จ้าจ้าจ้า
เลือกแบบได้ไปเก็บอยู่ดงนะแม่เนาะแม่เอาจักกิโลครับนี่
จ้า เอาสองโลค่ะ
โอ้สองกิโลสองกิโลกับสองร้อยเนาะกิโลละร้อยเด้อครับเด้อเห็ดเผาะฝ้ายครับ อันนี้คุณแม่นี่บ่แม่นผู้บ่แม่นผู้ขายได้อนี่ผู้ซื้อได้อนี่ <laughs> เขาไปเลือกเอาทางพุ่นละนี่เอาเห็ดเผาะฝ้ายครับเอาลุ่มเลยลุ่มเลยขายดีขายดี ขายดีว่ามันน้ำบ่นี่เอาเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเด้อ
แต่ไม่ได้
นี่เจ้าของนะครับสวัสดีครับ เจ้าของเอาเห็ดเผาะหนังในทางนี้เด้อเอาเผาะหนังที่แพงขึ้นมาโลละสามร้อยแม่บ่
สามร้อยห้าสิบ
โอ้สามร้อยห้าสิบนะครับเห็ดเผาะหนังเอา เห็ดเผาะหนังกับเห็ดเผาะฝ้ายนี่มีความแซ่บแตกต่างกันอยู่บ่แม่ ต่างกันบ่ครับ
แล้วพอนางกับราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วจ้ะ
โอ้มันก็ดีความแซ่บก็ดีคือต่างกันต่างกันเอา เห็ดเผาะหนังที่ยำพอดพอดเนาะแม่นบ่แม่ มันจะยำพอดพอดเห็ดเผาะฝ้ายนี่สิบ่พอด <laughs> เอาแตกต่างกันเด้อ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งกับสามร้อยห้าสิบอืมเอา
ซ่องหยังไทยหนัง
นครตะลอนตลาด <laughs> อ่านี่ครับกำลังคุณแม่กำลังเลือกเด้อเอาเห็ดเผาะเอา นี่คือตลาดนัดเอาลุมเข้ามาครับ เอาเอาเล่เข้ามาเล่เข้ามาเห็ดเผาะเดี๋ยวหมดก่อนเด้อ <laughs> เห็ดเผาะเดี๋ยวหมดก่อนเด้อเห็ดเผาะถูกๆครับ อืมสามร้อยสามร้อยเอาผักอันนี้ก็มีป่ะนี่
เสียเวลา
ผักอันนี้มัดเท่าใดเนาะนี่มัดละสิบบ่ครับบ่
สามขีดร้อยเลือกเลยจ้ะอันนี้สี่ร้อยอ่อนทุกดอก อันนี้อ่อนทุกดอก
เอาเลยครับ เอาซ้ำได้ไปเก็บครับเลือกเอาซ้ำได้ไปเก็บอยู่โคกอยู่ป่าพุ่นละเดีย อ่าอันนี้อ่อนเนอะนี่สี่ร้อยวะครับนี่ พ่อแม่อันนี้ สี่ร้อยเพราะว่าอ่อนนะครับเด้อนี่อ่อนอ่อนเห็ดเผาะหนังครับ อันนั้นสามร้อยห้าสิบนะครับกำลัง จับว่างจับว่างอยู่ <laughs> เลือกเลือกซ้ำได้ไปเก็บอยู่ป่าป่ะนี่
งานทาน เอาเลยเอาเลยตามสบาย
อ้าวผัก ผักกันจ่องก็มีมัดละสิบบาทเนาะนี่เนาะคือสิแม่นสิบบาทเด้อผักหอมโอ้มีหมดตัวนี้เนาะ อันนี้เด้อนะเอาเอาเดี๋ยวผมเบิ่งเลือกเห็ดเผาะครับคุณแม่กำลังกำลังขายดีเด้อเห็ดเผาะนี่ อันนี้ดิอ่อนๆนี่ขายดีกว่าหมู่ว่าเหลือหน่อยๆนี่อืมคนมักอ่อนๆเนาะ <laughs> มักหน่อยๆอ่อนๆอันแกนเป็นไงครับอันแกน
แกมันอ่ะมันก็จะ
มันใส่ดำๆบ่
ยำบ่เข้าแล้วพ่อ
แม่นครับ ใช่ใช่
โอ้ใส่ดำๆ
โทษนะ
อันอ่อนนี่ใบหน่อยๆมันก็
คันแก
จ้ามันก็แตก
มันก็แตกเด้
คันแกใหม่ๆก็บ่กินเนี่ย
หาจังไหนลูก
บ่
ใส่ดำก็ได้ก็บ่กินแต่ว่าคันมันโดนมันจะเป็น
โอ้คันอันนี้นี่ผู้ชำนาญเห็ดเผาะเด้อ
มันจะนี่
เออคันสมมุติว่าแกโดนๆเป็นหยังก็
กระแจจนโดนมันจะเป็นแข็งๆจักหน่อย
โอ้เป็นเรียนแกนกลืนยากบ่
แม่นครับ
ใครไม่มีฟันก็เคี้ยวไม่ได้
<laughs> อันนั้นก็ครับ
ผู้ใดบ่มีฟันก็เคี้ยวบ่ได้อันแก่น่ะ
โอ้คันมันแก่เนาะ
โอ้แกเนาะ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 
เอาวางไหนคนพ่อวางไหนก็
เฒ่าแล้วยังสิเฒ่าอีก
กันแก่โดนๆมันที่เท่าอืมเอาเอาเป็น
เฒ่าแล้วยังสิเฒ่าอีกอยู่แม่นบ่
เป็นสัจธรรมเนาะพ่อเนาะเอาเป็นสัจธรรมเด้อเห็ดเผาะแต่มันแก่โดนๆมันที่เท่าครับเป็นธรรมดาอ่านี่
เอาร้อยหนึ่งได้บ่ เอาร้อยหนึ่งได้ไหม คือคนนี่ล่ะ
คือคนบ่ครับบ่เอาแม่ว่าคือคนเด้อ
จ้า แม่น
เอาแม่ก็มักอ้วนด้วยกันบ่ครับบ่
โอ้ยก็มากแล้วเนาะอืม
เอ้ยกิโลละ
เฒ่าแล้วก็เฒ่าอีกเนาะ
เท่าแล้วก็เท่าอีก
ตื่นจะทำหน่อยหน่อย
เห็ดเผาะเท่าก็เป็นเนาะ
หน่อยหน่อย
นี่คุณพ่อกำลังเลือกได้จักโลแล้วครับนี่
บ่ทันได้พอโลดอก
บ่ได้พอโลเนาะเอาพ่อเลือกเอาเลย
ไปเรื่อยๆหั่นละ
อืมพ่อมักอ่อนหรือมักแก่ครับ
เออมักทั้งสองอย่างหั่นละ
มักทั้งสองอย่างเอาเห็ดเผาะอยู่โดนไปก็เท่าคือคนนี่เด้อ อ้าวเลือกเร็วๆครับเดี๋ยวมันเท่าก่อนเด้อคุณน่ะก็มาลงด้วยนี่คือตลาดนัดหนองพอนะครับเด้อวันพุธครับนี่เห็ดเผาะมื้อนี้หลายเลยเอาพาพี่น้องเบิ่งเห็ดเผาะ เห็ดเผาะอย่างเดียวมื้อนี้ทางนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับทางนี้เป็นเห็ดเผาะหนังเด้อเอาเอานั่นอันนั้นบ่แม่นผู้ขายได้ผู้ซื้อได้คุณแม่วันนี้ผู้ขายครับเสียไล่ๆสองคนเอาขอบคุณหลายๆแม่เด้อขอบคุณหลายๆครับเอาขายดีขายดีเลยเห็ดเผาะบาทนี่คุณพ่อได้จักโลแล้ว
บ่ทันได้เฮียครับ
บอกครับเอากำลังกำลังซ่อมอยู่กำลังพิจารณาซ่อมอยู่เอาเดี๋ยวครับผมข้ามมาทั้งพีกันเด้อเบิ่งเห็ดเผาะทั้งพีกันบาทนี่อ่ารถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ผู้ขับคือสวย <laughs> อ้าวเบิ่งทั้งพีเด้อบัดนี้เอาโอ้หวัดดีน้องขอเบิ่งได้ด้านหล่ะเด้ออ่านี่เป็นเพชรแมงบ่ล่ะบ่อันนี้แมงหยังครับนี่แมงจีซ้อนแมงจีซ้อนแมงจีซ้อนอันนี้แมงหยังล่ะนี่จีซ้อนเนาะจิ้งหรีดโอ้จิ้งหรีดจิ้งหรีดจานเท่าไหร่ล่ะนี่จานละเศร้าบ่เศร้าบาทห้าสิบจานน้อยเศร้าจานใหญ่ห้าสิบเลยครับเด้อมีหมดอืมอันนี้เป็นแมงแข้งด้วยเนาะแมงแข้งห้าสิบบาทครับอันนี้เป็นหวกเด้อเป็นลูกกบอันนี้อันนี้ไส้ขี้แล้วเนาะครับอืมถ้าไม่ไส้ขี้แล้วแม่จะไม่กินนะ เอาลูกไฟว่าใส่หันกัดใส่ขี้นี่หนูก็ไม่กินเหมือนกันเนี่ยนะเอานี่เด้อครับใส่ขี้แล้วห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทถูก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 ตลาดนัด อ่าหนองพอนะครับเด้อเหมือนวันพุธครับอืม อ่าเดี๋ยวผมไปเบิ่งทางอันเป็นหยังเนาะนี่ เอาน้องงัวบ่ครับบ่ โลนึงบ่ล่ะบ่จักบาทล่ะนี่ โอ้สามร้อยนะครับ
มื้อนั้นจังใหม่
น้องวัว <laughs> ไม่อยู่ครับนี่ก็ได้ไม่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 อันนี้ไข่ต้มไข่หนึ่งไข่หนึ่งนี่ สนใจคือเห็ดพอนี่ โอ้ยซ้ำได้ไปเก็บอยู่ป่าบ่นี่ผู้เลือก <laughs>
แม่น
มักอ่อนหรือมักแก่ครับ
เอาผู้แนว
เอาทุกแนว <laughs> เอา
ต้องอ่อนต้องแจวน้ำกัน
แก่ก็แซ่บแนวหนึ่งเด้อ่อนก็แซ่บแนวหนึ่งเด้อ
แม่น
เห็ด
ตัวเลือก
เห็ดหยังล่ะนี่เห็ด เห็ดซุปบ่
เห็ดซุป
โอ้เห็ดเขาเอิ้นเห็ดกระด้างเนาะ
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างนี่ฟากเรียบร้อยไปซุปได้เลยเด้อนี่ครับนี่เอานี่เห็ดพอเด้อ
กระด้าง ดอกฟ้าพนม
เอาพ่อเพิ่นกำลังกำลังเลือกอยู่เห็ดพอนี่สามร้อยครับสามร้อยสามร้อยเอา เลือกได้ตามใจชอบเลยแม่ได้จักกิโลครับเนี่ย
โลนึง
โลหนึ่งจักร้อยครับกิโลหนึ่ง
สามร้อย
สามร้อยสามร้อย เอาเล่เข้ามาครับเล่เข้ามาสามร้อยนะครับเด้อ หายากได้เห็ดพอนี่เป็นย่ามเห็ดพอนี่ครับถือว่า ปีเดียวมีฤดูเดียวเท่านั้นเห็ดเพาะเด้อ <laughs> เอานี่ครับ ผมเบิ่งพ่อเรียกกันนะนี่เอาหน่วยจังไดเนี่ยมักหน่วยใหญ่หรือหน่วยน้อยครับ
น้อยใหญ่ผสมกัน
หน่วยใหญ่โอ้ผสมกันเลย
ครับ
เลือกได้ตามใจชอบนะครับเด้อ เอาพี่น้องมักแนวใดก็เลือกได้หน่วยใหญ่ลูกใหญ่ก็ได้ลูกน้อยก็ได้เอา มาเรียกเข้ามาบาดนี้เอานี่เอาแม่เข้าไปครับ สนุกเลือกเลย สนุกเลือกสนุกเลือกเอาร้านนี้สนุกเลือกครับ อันนี้หอยยังก่อนแม่
หอยหอยหอมค่ะ
โอ้หอยหอมเนาะ กิโลละสองร้อยกิโลสามร้อยได้หอยหอมเด้อ โอ้ทางพี่ก็มีนะบักสตอก็มีบาดนี่เอาหนังแห้งก็มี มัดเท่าไรละล่ะหนังแห้งนี่ ห้าสิบบาทเอาปลาแห้งก็มีเอา นี่แหละนี่สนใจที่เห็ดเพาะอันนี้ร้อยห้าสิบเนาะนี่เนาะมันแก่บ่ล่ะบ่
อ่อนอยู่ค่ะ
อ่อนอยู่เนาะ
เป็นเห็ดเผาะฝ้าย
โอ้มันหอมพอฝ่ายเนาะอันนี้เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ่ายเห็ดเผาะหนัง ลาออกได้จังน้อยบ่ลาออกชีพได้บ่
อะไรคะ
ออกออกออกได้อยู่บ่
ออกได้อยู่ค่ะ
อืมอ่าอ่านี่ครับเด้อเห็ดเผาะเด้อเอานี่น้องมันครับกำลังขายอยู่ตลาดนัดอ่า อำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดเด้อเอาน้องเพิ่นสวยๆนี่แหละ นี่สี่ร้อยห้าสิบเห็ดเผาะหนังเอาคุณแม่กำลังเลือกอยู่ครับ เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะหนัง อ้าวถูกๆเลยนี่นี่ อ้าวเป็นอย่างน้อยนี่ครับ อ้าขนมทั้งหมดเลยบ่นี่ อ้ายไปแต่แซ่บเลยเนาะแจ้ไปขายสิบอกหรือไปจอดอยู่ โอ้ไปจอดอยู่เด้อครับเด้อ อ่านี่ครับประเภทแม่งเด้อครับเอาขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายเอาพี่น้องมาเด้อมีทุกทุกวันพุธบ่ล่ะบ่ โอ้ทุกวันพุธมานี่ตลาดหนองพอกเด้ออยากอยากได้แมงนะครับเด้อประเภทแมง นี่ละ ฮะโอ้ท่าพนมโอ้ครับครับครับเอาขอบคุณหลาย อืมขอบคุณหลายครับอ้าวขายดีเด้อขายดีนี่น้องคนเด้อ อืมเอา เอาก็ขอจบคลิปนี้ไปตรงนี้นะครับเด้อคลิปเห็ดเผาะนะครับคลิปคลิปเห็ดเผาะ <laughs> ใต้เห็ดเผาะให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ <laughs> เอาครับ เอาขอบคุณพี่น้องด้วยครับที่เขามารับชมนครตะลอนตลาดนะครับ นะครับ เขามาจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกด ไลค์กดแชร์ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ